ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มเมืองชลก็สิพามาทำกับข้าวอีกแล้ว ครอบครัว ก็มีเนื้อเศษเนาะครับเนาะ เนื้อเศษก็ เดี๋ยวหนุ่มเมืองชลสิพามาคั่วใส่ผักครับ ก็มี ผมก็ได้หั่นตะไคร้หรือว่ากระเทียมใส่ลงไปแล้วครับ เหลือแต่ตำพริกใส่ครับ เดี๋ยวเรามาตำพริกใส่ก่อนครับ แป๊บหนึ่ง พริกก็สิใส่เผ็ดแน่ครับ แต่ว่าเราบ่ได้ตำละเอียดเนาะครับเนาะ ผมจะตำแค่หยาบๆ จักหน่อย ทุบพอมันแตกเนาะ เอาพอมันแตกจักหน่อยเนาะครับเนาะ แตกก็ เฮาตำละเอียดหลายมันสิเผ็ดแฮงแซ่บแฮง เอาน้อยหนึ่งครับ โอเคครับ เอาน้อยเดียวเนาะ ครับ ใส่ลงไปในหม้อแล้วก็สิไปคั่วพร้อมกันเนาะครับ ไปรวน คั่วนะ คั่วให้สุกเด้อ ให้เปื่อยนั่นล่ะมื้อนี้ เพราะมันเป็นเนื้อเศษครับ มันสิหยาบกว่าเนื้อธรรมดาอยู่ครับ เพราะว่าเนื้อเศษมีเอ็นมีหยังก็จะคั่วให้สุกนะครับ จั่งเอาผักใส่เนาะครับเนาะ ไปเลยครับ ครับ เอามาข้างหม้อเลยเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมก็ข้างให้มันนั่น ให้ใส่แป้งนัวลงก่อนครับ แป้งนัวเนาะ เกลือนำจักหน่อยครับ เพราะว่าผมบ่ได้เน้นน้ำปลาเนาะ ผมเน้นเกลือครับ ก็สิมีน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าฝาแดงครับ ใส่พอหอมครับ ใส่พอหอมหน่อยหนึ่ง บ่ต้องใส่หลาย ใส่หลายมันสิเค็ม เพราะว่าผมใส่เกลือใส่หยังไปแหน่ ครับ เดี๋ยวเรามารอให้มันเดือดมันฮ้อน ไปเปื่อย เนื้อไปเปื่อยก่อน เราจะเอาผักมาใส่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตล้างผักซะก่อนครับ เอาครับ น้ำก็เดือดแล้ว เปื่อยแล้วละ เดี๋ยวใส่ผัก ผักของเราก็สิมีกะหล่ำปลีเนาะครับเนาะ มีผักชีต้นหอมครับ กะผักเพิ่นฝากมาจากบ้านมันเหลือ บ่จักแนวสิเฮ็ดกิน ลองคั่วใส่เนื้อเบิ่ง จะแซ่บครับ ลองเทสเบิ่งลองเทสเบิ่งพี่น้อง เอาใส่แต่กระหล่ำนี่ละลงไปก่อนเนาะมัน กระหล่ำมันก็อาจจะนานเปื่อยกว่า แนวอื่น ใส่กระหล่ำลงไปก่อนครับให้มันกระหล่ำยุบเราจะมาใส่ผักชี ต้นหอมลงน้ำหลังเนาะครับเนาะ เอาผมขอปิดฝาไปก่อนจะเข้า ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งเนาะครับเนาะ รอให้มันเดือดเดือดก่อน เอามาเสกเบิ้งหม้อครับพี่น้อง โอ้ปากโยกเลยน้ำกระโบกครับ โอเคโอเคโอ้หอน หอนครับ กระลำโยกเลยครับพี่น้องก็เลยบานนี้ผมก็ เสียวผักชีมาใส่เนาะ ผักชีกับใบหอมเนาะใบหอมต้นหอมครับ เอามาใส่ ลูกตัว เพราะตัวนี้มันเข้าใส่บโดนมันก็สุกเนาะครับเนาะใส่แป๊บเดียวนี่ <coughs> เดียวก็สุก เพราะว่าผักตัวนี้มันเป็นผักอ่อนกว่า กระหล่ำก็เปื่อยเอเด เปื่อยเอเดครับเนื้อก็เปื่อยเอเด ที่จริงว่าใส่พร้อมกันนะมัน โอ้น้ำสิเติมน้ำนะพี่น้องเลย เติมน้ำจักหน่อยก่อน น้ำมันบกครับ ผมบอกไปเบิ่งมา เอาไปโดนได้ นี่แนวเห็ด ได้ไปเห็ด ลบมาน้ำบก ครับ ลืมครับ โอเคครับ แล้วผมใส่ เบื่อจังหน่อยก่อนมันขาวโหดครับ ให้มันมีเข้มข้นมีรสหอมจังหน่อยเนาะครับเนาะ ใส่จังหน่อยใส่จังหน่อยครับใส่เครื่องสอน ใส่หลายหรอกครับ แล้วสิบ่แซ่บครับ ใส่พวกหอม เบื่อคือข้าวคั่วเฮาครับ มันซอยหอมซอย รสชาติหอมขึ้นมาอีก โอ้โอเคครับ ฮะ แมงลักครับ แมงลักต่อลงไปเลยพอดีแมงลักไอ้ ป้าเพิ่นฝากมาแตะบ้านมันก็เอาใส่ตู้เย็นมันซ้ำแน่ก็เลยมี ซ้ำๆดำๆก็เอา ของซื้อก็มีอยู่มันบ่แซ่บครับ เอาง่ายๆคือมันบ่แซ่บของในเมืองก็เลยผมบ่เอา เอาปิดฝาไว้ครับ ปิดแก๊สพร้อมมันสุกเลยเด้โอเคแล้วเนาะพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เดี๋ยว ผม ขอจัด พาข้าวก่อนแป๊บนึง จัดพาข้าวก่อนครับ ครับมาต่อกันอีกครับพอดี เมนูนี่ก็สิเฮ็ดเพื่อลูกชายเนาะครับเนาะก็สิเป็นก้อยหมูเนาะครับเนาะ ผมก็จะเฮ็ดน้ำตกหมูเพราะว่าย่านเพิ่นบ่กิน คั่วเนื้อนำเนาะครับเนาะย่านเพิ่นบ่มักก็เลย หาแนวเมนูมา แกมครับให้เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่น ครับ ลูกชาย เพิ่นปิดเทอมก็ หากินนำเนาะครับเนาะอ่ะ ไปหนุ่มเมืองชลก็สิ ปรุงไป แป้งนัว อย่าดราม่าได้ครับอย่าดราม่าได้ผมใส่แบบมันแบบ เคยตัวเนาะครับเนาะแบบเคยตัวครับ ใส่ข้าวคั่วลงไปครับพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นพริกผงหรือว่าพริกป่น ใส่ลงไปครับ ใส่ได้ก็สิเผ็ดตัวนี้ นะ งานด่วนน้ำปลาครับ คนจะหน่อยนะพี่น้อง โฟรีโฟรีโฟรีจักหน่อยครับ มันเข้ากันเนาะครับเนาะ เอาแบบนัวๆได้มื้อนี้ น้อยๆเข้มๆจัดไปเลย จัดหนักจัดเต็มเลย สองเมนูควบ <laughs> เฮ็ดเพื่อเพิ่นนั่นล่ะเนาะเพราะว่า อาจเพิ่นบ่กินอ่อมเนื้อนำก็ได้ครับเพิ่นแน่เพิ่นบ่มักบางเทื่อเพิ่นก็บ่มักเนาะ เด็กน้อย คือผู้ใหญ่เลย ชิมก่อนครับ โอเคครับนัว แต่ว่าความเปรี้ยวบ่พอ เหลือมะนาวเฟืองหนึ่งใส่ลงไปครับ ใช้ได้กับแสบเหมือนกันเบิ่งเนาะ นี่ผักชีต้นหอมผมหั่นไว้เรียบร้อยแล้วครับ ใส่ลงไปเบิดนี่ล่ะผักชีต้นหอมนี่เนาะ ใส่หลายก็แซ่บหลาย ยิ่งใส่ก็ยิ่งหอม นะครับเนาะ ไป เรียบร้อยแล้วพี่น้องตัก เอา ผมตักก่อนแป๊บนึงเนาะครับเนาะ อ๋อเรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อยมาแล้วนี่ครับสองเมนู ตัวนี้ก็จะเป็นก้อยหมูเนาะตัวนี้จะเป็นคั่วเนื้อใส่ผักครับใส่กะหล่ำใส่ผักชีต้นหอมครับแซ่บ อย่างผักชีลาวเนาะครับเนาะตัวนั้นหากินกับก็สิบ่มีหยังดอกกะหล่ำกับแตงครับกับ ผักชีบวชมาแล้วครับเรียบร้อย <laughs> เพิ่นห่อใบตองมาเอาใส่ในตู้เย็นไว้ เหลืองเบิดครับ เฮ็ดกินบ่ทันครับ ไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็ ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับขอบคุณผู้ที่เข้ามา ติดตามขอบคุณทุกซับทุกใดด้วยครับเด้อ กินข้าวนำกันครับ สำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าด้วยครับเด้อบ๊ายบายครับ